เมื่อผมลงเป็น Aspas ถ้าใครดูจากการแข่งล่าสุดที่ผ่านมาคือโคตรโหด พี่แกยิงโคตรเยอะเอาดิ ส่วนมากเนี่ยเขาเล่น Jett กับ Waylay ถ้าใครได้ดูในแข่ง ถ้าจับจอเขาเมื่อไหร่นี่คือแทบจะการันตี kill โอเคเดี๋ยวเราไปดู setup กับ setting กันก่อน Aspas เลือกใช้ Logitech G Pro X Superlight 2 รอบนี้ EP 2 ครับสำหรับ Aspas เลย ผมเลยยืมเมาส์ Superlight 2 จากเพื่อนมาทำคลิปซะเลย DPI เนี่ย 800 Sensitivity 0.4 Polling Rate อีก 4,000 Hz ครับ อันนี้มันคือ sens ที่ผมเล่นอยู่แล้วนี่หว่ามาอันนี้ก็จะง่ายหน่อย ส่วนคีย์บอร์ดก็โอเค ข้ามมันไป ATK RS6 Ultra Aspas Edition Crosshair ครับ เล่นโคตรยากผมพยายามเล่นแล้วนะคนดูเฮ้ยกับเป้าเนี้ยได้เท่านี้จริงๆ กับสี่ตัวละครที่ผมไม่ถนัดครับ มองไม่เห็นเลยหลายรอบมากเอาดี ทั้งสีเหลืองทั้งเป้าจุด Video Setting ครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง low หมด โหคนดู คือจะมีนักแข่งคนไหนที่ใช้ภาพสูงแข่งบ้างไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะ Resolution ก็ 16:9 ครับ 1920 คูณ 1080 ส่วนสไตล์การเล่นเนี่ย เป็นคนที่โฮบ่อยมาก จะเล่นกับของนะครับผม วางเป้าแบบมีภาพในหัวตลอดก่อนจะ peek โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
อยู่นู่นหมดเลยหวานเจี๊ยบเลย
หนึ่งอย่างที่คุณจะพลาดไปไม่ได้ นั่นคือ Golden Termgame เว็บไซต์เติมเกมราคาถูก รวดเร็วและปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant คุ้มแน่นอน เติมผ่านช่องทางเว็บไซต์หรือแอด ID Line หากมีปัญหา แอดมินดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม 24 ชั่วโมงต้องนี่เลย Golden Termgame ฝากไว้ด้วยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description
One enemy remaining.
Last one down. Dropping smokes.
Enemy remaining.
Spike มันอยู่นี่พี่แล้วมันวิ่งไปนู่นเลย
Spike planted. One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โห ขึ้นมาแล้ว โอ้โดนดึงอีก
เจ็บไปเจ็บ
ไม่น่ามีตรงนั้น บี
Three. One enemy remaining.
อีกตัวอีกตอนเดียวเดี๋ยวพี่นะฮะ
อด
Defenders win.
No charges.
เอาเรื่อง
I can love this team.
อดเลยอดเลย
One down.
One enemy remaining.
I make nice for you.
There you are, you little shit.
I need help.
One enemy remaining.
โอ้โหหนู
<laughs>
โอ้โห
อุ้ย
One enemy remaining.
จบละ
You had your fun. My turn. Nailed them.
One enemy remaining. Spike down B.
โอ้ย
Yikes. That sucks. Go, go, go! Blocking sight. Yikes.
One enemy remaining.
บีนะบี
Night night.
ให้มันหลอกบี
บีมามิดหนึ่งตัว
มันหลอกบีนะ
Bam. No charges left. Take hold.
One enemy remaining. Spike down A.
โอ้คม